อ่ะนั่นตัวฟ้าอ่ะ เอานะ ไอ้
อะไร
ระวังระวังระวังขอบโต๊ะ
เอาพร้อมนะอ่ะ โอเคไหม
ลงได้เลย
จันมินวิดพื้นบ้างนี้จันมิน
เอาจันมินวิดพื้นบ้างดิเร็วๆ วิดพื้นอย่างป๊าป๊าเร็วๆ ทำยังไงนะแม่อยากเห็น ทำยังไง
เรื่องนี้
หนึ่งสองสามไป
ใช่
เอาป๊าป๊าวิดพื้น
พร้อมไหม
หนึ่ง กอดคอป๊าป๊าไว้ โอ๊ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
โกกเดียวความจำยังไม่เสื่อมหรอกจำแม่แม่ได้เปล่า
อันนี้ใคร
โอ้
อุ้ย
โอ้แม่ไม่ถ่ายแล้วเด้อ
พร้อม อ้าวฮะ
โอ้ยหัวจะฟาดลูก